ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนนะคะ ยายก็จะมาถ่ายดอกผักหวานให้ FC ดูค่ะ เริ่มป่งขึ้น ยาวขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ เนี่ย เห็นไหม ปลูกใกล้ๆ บ้านค่ะ ปลูกใกล้ๆ บ้านเราก็สอดส่องดูว่ามันจะโตระดับไหนนะคะ นี่ค่ะ จากต้น นี่ จากลำต้นมันนะ นี่ จากลำต้นส่องขึ้นไปถึงนู่นค่ะ ถึงนู่นเลยค่ะ FC ส่องขึ้นไปถึงนู่นนะ มีแต่ดอกมัน เห็นไหม ดอกมันเต็มเลยเนี่ย ให้ FC เบิ่ง โอ้ ขึ้นไปฮอด โอ้ มันโตขึ้นทุกวันทุกวัน เพราะรดน้ำมันอะ รดน้ำมันทุกวันเลย วันนี้ก็รดแล้วค่ะ นี่จากลำต้นนะ ขึ้นไปสูงสุดเลยนะ นู่นนะ นู่นนะ โอ้ ขึ้นไปฮอดพุ้น เห็นไหมคะ FC บางที FC ก็บ่เห็นเนาะ เห็นไหมคะ โอ้ จากนู่นลงมาค่ะ ถ่ายให้เบิ่งค่ะ เอาช้าๆ ลำต้นโตขึ้นทุกวันทุกวัน ลงมา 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 โอ้ มานี่ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกมันเพียบเลย ให้ดูค่ะ กำลังแตกตา ได้ดอกมันทั้งเบิดเลยเนี่ย ตรงนี้ด้วยค่ะ เหลืออีก2-3 วันก็เก็บได้แล้ว แต่ตัวนี้มันยังเก็บไม่ได้ เพราะมันยังไม่เยอะ มันยังยาวไม่เยอะค่ะ ยาวพอแค่นี้ค่ะ พอแค่นี้ยังเก็บไม่ได้ค่ะ FC ค่ะ ยังติดมืออยู่ค่ะ มันก็เป็นบางช่อบางกลุ่มบางก้อน มันก็ยาวไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆ น่ะ โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ค่ะ นี่ก็ยอดมัน ยอดมัน ข้างนี้มั่ง เพียบเลย กำลังออกดอก ยายก็ได้ส่องได้ดูแค่นี้ ให้ FC ดูได้แค่นี้นะคะ นี่ ถ้าอยู่แต่ป่ายายก็เอาไม่ได้หรอก ต้องให้มันยาวกว่านี้ค่ะ มันเสียดายค่ะ ต้องให้มันยาวพออยู่พอกิน ถ้ายาวไม่พออยู่พอกินก็มันบ่แซ่บไหม ต้องเอาแซ่บๆ ค่ะ นี่ค่ะ ให้ FC ดู ตาจะอ่อนไหม ตาอ่อนชอนไหม นี่ต้นมัน แต่ตรงนี้ก็เก็บได้ แต่มันยังไม่เท่าไหร่ ต้องยาวกว่านี้ค่ะ FC มันถึงจะอร่อย ยาว เท่านี้ไม่เท่าไหร่ ไม่อยากเก็บ ต้องให้มันยาว ต้องให้มันยาวกว่านี้นี่ขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ อันนี้นี่ต้องขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ อันนี้ก็ไม่ดีค่ะ มันยังไม่เต็มที่ค่ะ ถ้าเต็มที่ต้องมากกว่านี้ค่ะ ดอกผักหวานนะคะ อันนี้ดอกผักหวานค่ะ มาปลูกเองค่ะ น้องชายเป็นคนปลูกอยู่หลังบ้านยายค่ะ ยายก็มาถ่ายให้ FC ดูว่ามันโตวันโตคืนลักษณะมันเป็นแบบไหนใช่ไหม ผักหวานอยู่แต่ตามป่าก็ระดับนี้ค่ะ แต่บางต้นก็ยังไม่ถึง บางต้นก็กำลังแตกตา ยายไปดูแล้วค่ะ เดี๋ยวฝนตกมาเดี๋ยวยายก็จะขึ้นไปเก็บผักหวานให้ FC ดูนะคะ แต่ตอนนี้ดูข้างบ้านไปพลางๆก่อนนะคะ FC ที่รักของคุณยายค่ะ นี่ค่ะ ยายถ่ายให้ดูเลยค่ะ นี่ ดกมากเลยต้นนี้อ่ะ แต่ถ้าไม่เก็บมันนะ มันก็จะร่วงค่ะ ถ้าไม่เก็บมัน มันก็จะร่วงทิ้งลงดินนะ มันจะไม่เป็นหมาก หมากมันจะไม่ติดนะ ผักหวานนี่ ผักหวานโคกนี่หมาก ลูกมันไม่ค่อยติดค่ะ ไม่เหมือนผักหวานดงค่ะ ถ้าผักหวานดงมันก็จะติดค่ะ ติดลูกๆมันนะ แล้วเราก็ไปเก็บมาไปเพาะค่ะ บางคนก็เก็บไปเพาะนะ เนี่ย ที่โคก ที่ตามป่าเนี่ย มันจะขึ้นระดับนี้ค่ะ เนี่ยมันจะขึ้นระดับนี้เลย ยายไปดูมาแล้วนะคะ เนี่ย มันจะขึ้นระดับนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ที่บ้านมันก็โดนน้ำเนาะ ก็ระดับนี้ค่ะ FC ค่ะ ระดับนี้มากเลยตอนนี้ แต่ตอนนี้ก็ยังเก็บไม่ได้นะ ช่วงนี้ก็เก็บไม่ได้ เพราะมันยังสั้นอยู่ มันไม่ได้ยาวเลยนะเนี่ย ที่เห็นนี่ไม่ได้ยาวนะ เพราะว่ายายเอากล้องเข้าใกล้ กลัว FC จะไม่เห็นว่าดอกผักหวานมันออกแบบไหนนะ ธรรมชาติของดอกผักหวานค่ะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ยายขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยเด้อ FC เด้อ นี่ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย